บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศตอนนี้เป็นช่วงน้ำเริ่มลดนะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศเหมือนกับความ เขาเรียกเหมือนความโศกเศร้า ผมขี่รถตระเวนดูหมายถึงเห็นความเสียหายจากน้ำท่วมนะครับ เพราะว่า ในอำเภอนาทวีถือว่าเป็นต้นน้ำ ของ เขาน้ำค้างครับ ความแรงของน้ำเนี่ยมันไม่ใช่น้ำท่วมขังธรรมดาเหมือนแถวภาคกลางครับที่นี่มันเป็นน้ำจากภูเขาแล้วก็ความเร็วของน้ำเนี่ยมันก็ทำลายบ้านทรัพย์สินเรือกสวนไร่นานี่ค่อนข้างหนักนะครับ โดยเฉพาะเส้นทางเดินทางไม่ว่าจะเป็นสะพานถนน หรือว่าระบบไฟฟ้าทั้งหลายนะครับ ก็โดนแรงของน้ำนะครับทำให้พื้นที่โดยภาพรวมวันนี้ที่ผมเดินมันมีแต่ความเขาเรียกมันมีแต่ความเฉาทั้งนั้นนะครับ แต่วันนี้เห็นภาพบรรยากาศพี่น้องได้ออกมาซื้อของปัจจัยอื่นๆนะครับ ที่ขาดไป 5-6 วันครับ
อ๋อ ก็คืออย่างน้อยนี่ตอนนี้ทุกคน แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าท่านณัฏฐ์ชนนท์เองท่านเป็นผู้แทนในพื้นที่ก็จะเห็นภาพพี่น้องแล้วก็จะรู้สึก โศกเศร้าบ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็ฉายภาพของความที่เห็นแสงสว่างกำลังใจเริ่มกลับมาสภาวะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ ตอนนี้เริ่มจะมีการเข้าไปทำความสะอาด หรือว่าดูแลบ้านเรือนยังไงบ้างหรือยังครับในพื้นที่
คือตอนนี้นะครับแต่ละพื้นที่เนี่ยน้ำมันเพิ่งเริ่มลดเมื่อวานครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนเริ่มดูแล ในส่วนของบ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ ผมเนี่ยพยายามในช่วงวิกฤตจริงๆเนี่ยเรียกร้องการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ให้ปล่อยระบบไฟในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมนะครับ เพราะว่า ระบบไฟฟ้านี่สำคัญมากหนึ่งจะทำให้ในเรื่องของการสื่อสารโดนตัดหมดเลยครับ ทีนี้เราก็จะไม่รู้ว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนอะไรตรงไหนอันที่สองนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันค่อนข้างยากโดยเฉพาะในพื้นที่นาทวีและหลายอำเภอเนี่ยเมื่อสายไฟฟ้าโดนตัดเนี่ยจะทำให้ระบบการขนส่งเราหยุดชะงักเพราะอะไรครับปั๊มน้ำมันนี่มันไม่สามารถที่จะจ่ายน้ำมันได้ ก็เลยส่งผลโอ้โหค่อนข้างหนักครับ แต่ว่าเมื่อผมได้เรียกร้องในช่วงวิกฤตวันนั้นให้ผู้ว่าการไฟฟ้าเนี่ยปล่อยระบบไฟในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมมันก็เลย คลายหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ น้ำมันที่จำเป็นต้องใช้เพราะว่าคนที่มาช่วยเนี่ยพอมาถึงในพื้นที่เสร็จปุ๊บ มันไม่มีน้ำมันที่จะไปต่อนะครับตอนนี้ปัญหานั้นก็คลี่คลายไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่กำลังจะผมพยายาม ผลักดันเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็คือในพื้นที่ไหนที่การไฟฟ้าเนี่ยยังไม่ได้ซ่อมเพราะว่ามันจะส่งผลกับเรื่องของน้ำดื่มน้ำกินเมื่อไม่มีไฟฟ้าเนี่ยแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าที่จะ ปั๊มน้ำ ไปยังแท้งน้ำเพื่อจะทำความสะอาดเพื่อจะมาดื่มกินได้เลยเพราะฉะนั้นไฟฟ้านี่ปัญหาหลักเลยนะครับทุกพื้นที่น้ำท่วมนะครับ ก็เลยอยากจะฝากไปยังการไฟฟ้านะครับ พื้นที่น้ำท่วมทุกพื้นที่ ถ้าพื้นที่ไหนท่านสามารถปล่อยไฟได้ท่านปล่อยได้เลย ถ้ามีความปลอดภัยครับ เพราะว่ามันจะทำงานง่ายขึ้นครับ
อ๋อพอดีเลยครับนี่ทางทีมงานท่านรองผู้ว่าการไฟฟ้านี่ติดต่อประสานงานมาอีกสัก10 นาที จะได้
การพูดคุยกัน
จะได้เอาคำถามของทางท่านสสณัฐนนท์นี่นะถามท่านด้วยนะ
ครับ เพราะวันก่อนผมก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านรองครับรู้สึกจะเป็นรองสำราญไหมครับวันก่อนจะโทรหาผมและทีนี้ ก็ฝากขอบคุณท่านด้วยนะครับในรายการว่าวันนั้นท่านประสานมาพอท่านเริ่มปล่อยไฟนาทวีความตึงเครียดความกดดันเนี่ยมันลดน้อยลง
ก็คลี่คลายไป
ใช่ใช่ แต่วันนี้นะครับผมก็เลยอยากบอกว่าสิ่งที่ผมน่าเป็นห่วงมากๆนะครับ ก็คือในเรื่องของการเยียวยาในเรื่องของภาวะจิตใจ เมื่อวานผมไปศูนย์อพยพที่อำเภอสะบ้าย้อยนะครับ ที่บ้านเลแบงเนี่ยมีประชาชนอยู่ในศูนย์อีกหลายพันคน และก็หนึ่งความเครียดในเรื่องของบ้านโดนน้ำท่วม และก็เครียดในเรื่องของสื่อที่เราเห็นโดยเฉพาะในพื้นที่หาดใหญ่นะครับ พอสื่อมันเห็นว่าพื้นที่ความเสียหายเนี่ยหลายคนมันมีความคุ้นเคย และสิ่งที่สำคัญท่านรู้ไหมครับว่าอำเภอหาดใหญ่เนี่ยมันเป็นศูนย์รวมของภาคใต้ มีญาติพี่น้องทำงานลูกหลานเรียนอยู่ที่โน่น เพราะฉะนั้นที่บ้านน้ำท่วมอยู่แต่ว่าลูกหลานติดอยู่ที่โน่น โดยที่เราไม่สามารถจะช่วยได้นี่ก็คือ มันจะเพิ่มความเครียดให้กับพี่น้องประชาชน ผมเองนะครับเมื่อวานเจอกับหน่วยของสุขภาพจิตที่ไปดูแลสะบ้าย้อยก็บอกว่าพี่น้องประชาชนมีค่อนข้างเครียดมากนะครับ ก็เลยอยากจะฝากไปยังกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพวกผมเยียวยาในเรื่องของปัจจัยสี่แต่ว่าเรื่องหัวใจเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ โดยเฉพาะหาดใหญ่ผมยกตัวอย่างนะครับว่าผมมีธุรกิจอยู่หาดใหญ่เปิดร้าน เสียหายหมดเลยครับ
ค่ะ
และก็บ้านที่หาดใหญ่เสียหายหมด รถมีกี่คันหมดท่านลองสภาพคิดดูว่า คนที่โดนทำลายแบบเนี้ย อาชีพที่อยู่ แล้วก็รถลานี่หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่ นอกจากรัฐบาลต้องฟื้นฟู เมืองแล้วครับภาวะจิตใจนี่ค่อนข้างสำคัญ เมื่อจิตใจชาวบ้านเข้มแข็งแล้วนะครับ ทีนี้รัฐบาลก็จะต่อยอดในเรื่องของการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สิน การช่วยเหลือเยียวยาอื่นๆนะครับ ประเด็นที่ผมจะฝากไว้
ครับ เอาละครับ ช่วงนี้ท่านสุดท้ายครับท่านสสท่านณัฏฐ์ชนนท์ครับมีอะไรที่จะพูดถึงทางส่วนให้กำลังใจกับพี่น้องที่ประสบภัยในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับในเบื้องต้นนะครับผมเองผมเป็นสสอยู่นะครับ ตอนนี้ความช่วยเหลือเนี่ยระดมไปที่อำเภอหาดใหญ่อันนี้ผมเข้าใจ แต่ว่าอย่าลืมนะครับอำเภอรอบนอก ค่อนข้างหนักเกือบทุกอำเภอ โดยเฉพาะพื้นที่4อำเภอที่ผมอยู่นะครับจะนะเทพานาทวีสะบ้าย้อยนี่ค่อนข้างหนักมากและทีนี้ความช่วยเหลือเนี่ยเราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอกครับเพราะว่าเราผ่านวิกฤตมาแล้วแต่ในเรื่องของ ถุงยังชีพปัจจัยพื้นฐานที่จะมาเติมในอำเภอ4อำเภอนี้ครับโดยเฉพาะ อาหารแห้งคือเขาไม่ได้ต้องการของฟรีนะครับอยากให้เนื้อไก่ผักเนี่ยข้าวสารไข่นะครับมาเติมในพื้นที่หมายถึงให้รถขนส่งมากระจายให้กับจุดต่างๆพี่น้องจะได้ไปซื้อได้ นะครับ
ครับ
วันนี้ปัญหาใหญ่คือเรื่องนี้ครับไม่ใช่ว่าเพราะว่าพอออกมาในตลาดหมดเลยครับร้านค้าโดนท่วมหมดของที่ข้าวสารก็ไม่มีอาหารแห้งก็ไม่มีหมดเลยครับทีนี้ผมอยากให้มาเติมเต็มในพื้นที่หมายถึงเอารถเทรลเลอร์มา คือมาเติมแต่ละจุดนะครับในตลาดอะไรแบบนี้พี่น้องจะได้ออกมาซื้อขายได้เซเว่นบิ๊กซงบิ๊กซีนะครับนี่ผมคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาได้ในเบื้องต้นนะครับก็เลยสุดท้ายนะครับฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่ให้กำลังใจคนสงขลาพวกผมเนี่ยในฐานะที่เราเป็นสสพยายามที่จะดูแลในเบื้องต้นแต่ว่าในระยะยาวนะครับผมคิดว่าวิกฤตที่เราผ่านมาโดยเฉพาะโควิดเราผ่านมาแล้วแต่รอบนี้มันทำลายชีวิตทรัพย์สินค่อนข้างมากนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสู้ๆนะครับ
ครับขอบคุณและให้กำลังใจท่านณัฏฐ์ชนนนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นผู้แทนในพื้นที่ทางรัฐบาลเองก็มีนโยบายในการที่ขับเคลื่อนลงไปช่วยเหลือเยีย